อ่าสวัสดีครับ อ่าวันนี้จะมาสาธิตตัว กล้อง NVR นะครับ ในกรณีที่ลูกค้าลืมรหัสผ่าน โอเค เดี๋ยวลูกค้าไปกดที่อ่า คำว่าลืมรหัสผ่านด้านล่าง อ่าหลังจากนั้นก็ใส่อีเมลที่ลงทะเบียนไว้
เริ่มไป
com ปึ๊บโอเค หลังจากนั้น ตัว โค้ด หรือตัว เลขครับ มันจะส่งไปที่ Gmail ของผู้ใช้งาน โอเค ส่งรหัสผ่านไปยังอีเมลลงทะเบียน โอเค ส่ง เอส เอส เรียบร้อย แล้วก็นำโค้ดที่ได้ไปกรอกช่องด้านบน
ไม่ดีหรอกไม่ดีหรอก ไม่ดีมาก ว่าจะชอบยาว น่าจะชนะแหละสองศูนย์ พื้นที่ไง
โอเค ส่วนอันนี้ก็คือให้สร้างรหัสผ่านใหม่ นะครับ ใส่ประมาณสองครั้ง จะใส่ตัวเครื่องมันจะบางบางทีมันจะบังคับให้ใส่ทั้งภาษาอังกฤษตัวเลขแล้วก็อักษรพิเศษ มันถึงจะ อ่า success ผ่านนะครับ พอเราตั้งรหัสผ่านอะไรเสร็จปุ๊บก็สามารถเข้า ระบบได้เลยปกติ นะครับ โอเค อันนี้คือวิธีเบื้องต้นในการกู้รหัสผ่านของตัว NVR นะครับ อ่า โอเค ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ